ก็สวัสดีครับ ตอนเช้า วันนี้ก็มาเหมือนเดิมครับ มารีวิวแนะนำอีกสินค้าอีกจากทางร้าน Ch.Chaiyo เครื่องครัวสแตนเลสของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะเตรียมอาหารครับ เพิ่งทำเสร็จเลยครับ นี่ก็ออเดอร์มาจากจังหวัดลำปางนะครับจำนวน 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัวครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะวางหม้อหุงข้าวนะครับ 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะเตรียมอาหารครับ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมนำส่งครับ สินค้าของเราก็ทำเองขายเองครับ เสร็จเรียบร้อย สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Ch.Chaiyo เครื่องครัวสแตนเลสเชียงใหม่นะครับ เบอร์โทรก็นี่เลยครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ จะแนะนำสินค้าให้ดูว่าเป็นอะไรบ้าง โอเค ขอบคุณมากครับ